สวัสดีครับอยู่กับช่องชาลาครับผม คลิปนี้พามาเบิ่ง รถไถ ติดข้างทางครับ ดันง่าไม้ถลายลงครับผม
โชเฟอร์ตกใจหนีแล้ว
<laughs> ครับ เหยียบท่อน้ำท่อแตกครับ
เท่าไหร่แล้ว
เป็นรถไถ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ครับ โอ้หมื่น ดันง่าไม้เนี่ยครับ ถลายลงครับ ขึ้นบ่ไหวครับ เหยียบท่อน้ำแตก ดูข้างถนนเซาเทิร์นครับ เซาเทิร์นสีบอร์ดครับ นี่ครับพระเอกครับ ยี่สิบแปดปีครับ คนขับไป ปิดน้ำอยู่ครับ เหยียบท่อน้ำก็แตกแล้ว <laughs> ฮะ
เอาสิเสียเยอะกว่า
<laughs> เออ นี่ครับดันง่าไม่ง่าเนี่ยครับ อะไรลง
นี่
โอ้ แห้งก็รถไถก็น่าเช็ดไหม
เอ้ยรถไถอีก
<laughs> เออรถไถยังบ่ไหวเนาะ โอ้ย <laughs> มาเบิ่งข้างหน้าครับ แต่มันคือที่ขึ้นอยู่ได้ครับแต่ แต่มันก็บ่ขึ้น <laughs> โชว์ด้วยไหมเนี่ยโชว์ด้วยนี่ครับเบอร์เบอร์กันไหมครับ เออ ปรับพวงมาลัยเหรอตัว <laughs>
งาม
น้ำไหลบ่หยุดเลยครับ ว่าสิดันง่าไม่ออกจากทาง น้ำเศร้าแล้ว ปิดน้ำแล้ว ปิดสำเร็จแล้ว รุ่นให้กำลังใจกันต่อไป
ต่อไปเดี๋ยวขาดโชเฟอร์
สายโซเฟอร์ครับอันนี้โซเฟอร์สำรองครับ
โชเฟอร์สำรอง
ไอ้ฝีมือยังไม่ได้ถึงมันเลยครับ
ขับไม่ได้เดี๋ยวเขาด่า
<laughs> ก็จะเตะนะเดี๋ยวเขาเจ้าได้แล้ว <laughs> มุมนี้ครับ รถไถ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ค้าเลยครับนี่